มาเดี่ยวสี่กันเธอ มีคนหนึ่งที่แปลกประหลาด เป็นชายหนุ่มในหมู่หญิงสาว ทูตสวรรค์กูยงส่องจี้เครื่องรางเลยนะ เขาน่าจะซื้อป้ายสี จี้เครื่องรางของเขาก็จะมีหมวกสร้างโล่รองเท้าบับเบิ้ลแปนจรวด ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องบิน ส่วนเบนเน็ตฝ่ายแดงก็จะมีหมวก มีสายลับอวกาศอะโดนใครเรียกคือเบนเน็ต3คนน่ะเธอ ใครเป็นคนเรียกเบนเน็ตสีเหลือง มีแปนสายลับชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นรถตำรวจ ส่วนเบนเน็ตสีเหลือง ไม่ต่างกันเลย มีฟองนางฟ้าสายลับอวกาศ รถบัสผีสิงชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นถุงมือใยแมงมุม เท่าที่ดูนะ ฉันจี้เครื่องรางแน่นสุด ถ้าฉันแพ้ปาดน้ำตาเลยนะ เกมนี้ถ้าจะวาร์ปพูดเลยว่ายาก เบนเน็ต2คน3คนก็ได้ถ้าทูตสวรรค์กูยงวาร์ปจ้องที่จะช่วงชิงอยู่ ไม่รู้ว่าใครจะเรียกโดนแค่นั้นเอง เบนเน็ตสีเหลืองทอย10แป้นมุมของเขาทำงาน เนี่ยเธอ คือ วาร์ปยากเลยนะ คือคนเดียวอ่ะ มันพอที่จะมีโอกาสการวาร์ปได้ค่อนข้างสูง แต่2คน3คนอ่ะ มันวาร์ปยาก ซึ่งฉันต่อให้มีหมวก ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะวาร์ปดีหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ยหมวกมันก็ทะลุ ขอมีแลนด์มาร์คทุกลายก่อนนะ เพื่อจะใช้ความสามารถปืนฟองกักขังได้ ต่อให้จี้เครื่องรางของเราแน่นน่ะ โอกาสแพ้เรายังมีนะ มาที่ เมิร์ดแลนด์ แผนที่ที่น่ากลัวใน multiverse ที่มันพาไปอ่ะ ดินแดนเวทมนต์คือน่ากลัวสุด ไม่ค่อยอยากจะโผล่ไปแผนที่นั้นเลย ถ้าตัวเองลงประตูมิติแล้วโผล่ไปอ่ะ อันเนี้ยคือเรื่องดี เราสามารถควบคุมฝั่งตรงข้ามเพื่อทำให้เขาล้มละลายได้ แต่ถ้าฝั่งตรงข้าม เป็นคนเปิดประตูมิติแล้วไปโผล่แผนที่เวทมนต์ อันนี้แหละเราจะขิด มันอันตราย ฉันเลยไม่ค่อยอยากจะโผล่ไปเท่าไหร่ ฉันยังไม่มีแลนด์มาร์กเลยอ่ะ คนอื่นเขามีกันเยอะแล้วนะ กูยงทอย3ซื้อแลนด์มาร์คของฉันไหม หรือจะไปเหาะเหิน เขากล้าเถอะ เพราะว่าเขามีโล่ เนี่ย ถ้าเขาไม่มีโล่นะ เอ้า เธอ อย่าบอกว่า มันวาร์ปหลายคน โล่ของเขาเลยกันไม่อยู่ แย่ละ คือต่อให้มีโล่มันก็ไม่เพียงพอเหรอ วางหลุมดำไว้ที่ เที่ยวรอบโลกละกัน มาที่พื้นที่พิเศษ เธอเห็นปะ ความสามารถเนี้ย มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลย เธอดูน้องเบนเน็ตสีแดงดิ ทับถมไปแล้ว 100% ขอทอย7ถอยหลังไปสร้างแลนด์มาร์คลุ้นปืนฟองกักขังด้วยนะ ไม่ขังเธอไม่เป็นไร วาร์ปดีไหม วาร์ปละกัน เอา เธอมีคนฆ่าตัวตาย น้องเบนเน็ตสีแดงเขาบินมาขิด แย่แล้วดินแดนเวทมนต์นี่ไง เขาจะเลือกควบคุมไหม เขาควบคุมตัวเอง คือตรงเนี้ยมันไม่มีเมืองของกูยงไงเขาเลยเลือกที่จะควบคุมตัวเอง ถ้าฉันยืนอยู่ที่ลาย2ลาย3อย่างเงี้ย โดนกูยงควบคุมขิดแน่นอน แต่น้องเบนเน็ตสีแดงอ่ะเขาไม่น่าฆ่าตัวตายแบบนี้เลย วาร์ป น้องเบนเน็ตเขาวาร์ปแล้วโดนฉันเรียก อันตรายนะ เขาไม่มีความสามารถในการป้องกันไงเธอ มันเลยโดนเรียกได้ง่ายถ้าเขามีโล่อย่างเงี้ย เขาไม่กลัวอะไรเลยนะทอย3ได้ไหม ออก5เท่าที่ฉันดูตอนนี้นะฉันมีโอกาสแพ้วิกูยง ส่วนน้องเบนเน็ตเขาก็ทำได้เพียงแค่ สร้างความรำคาญใจให้ ขอทอย7ถอยหลังเธอ ออก5ลุ้นบอลทองนะ บอลทองก็ไม่ทำงาน ต้องทอยลงประตูมิติละ สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะอันตราย กูยงเขามีโล่2ชั้นวาร์ปด้วย แย่ละเธอต้องตัดเมืองให้ได้ น้องเบนเน็ตมาเบิลน่าจะไม่พอเพราะว่าเมืองของกูยงมันค่อนข้างแพง แล้วทอย9เธอน้องเบนเน็ตสีเหลืองทอย9ลงเมืองฉัน เอ้า โอเคออก2ขังไหม ขังแต่ว่า เราจะไม่วาง หลุมดำใต้เท้ากูยงนะ เพราะว่าถ้าวางเราจะแพ้ลาย ทอย2อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการตัดเมือง เอาหลุมดำไม่ทำงานอีก เขาดวงดีไปไหนเนี่ย แต่ว่าเขาทอยมาลงเองเขายังมีป้ายสีอันนี้ เขายังมีป้ายสีเธอมันยังทำให้เขารอด แต่ว่าน้องเบนเน็ตอะไปหวั่นแล้ว ต้องขังกงในจังหวะที่เขาอะยืนอยู่บนแลนด์มาร์คของเรา ซึ่งทำไม่ได้นะประตูมิติมันเปิด12ถอยหลังละกันเตะเขาเธอ โอกาสที่เราจะชนะอยู่ตรงนี้เลย มาขังกงอีกครั้งหนึ่ง ความสามารถในการขังกงอะ ถึงเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยแต่ว่ามันก็ติดดีนะ เหมือนความสามารถในการทำลายเต่านั่นแหละ วางหลุมดำใต้เท้าเขาเธอ ทอย4ได้ไหม9ถอยหลังอะ บอลทองไม่ทำงาน เขาต้องไป recharge ก่อนนะ เขาจะ recharge ได้ไหม เธอเขาทอย9กู้ไหม ถ้าเขาไม่กู้คือเขาขีด เขาใจสู้งั้นจังหวะเนี้ยเราต้องทอย2ลุ้นปืนฟองขังกง ทำงานไหมไม่ทำงานวางไว้ก่อนเรามีโอกาสอีก ต้องทำงานแล้วนะ ไม่ทำงานเหรอ ทอยเตะ ไม่อยากทอยเตะอะเธอ อะแต่ทอยเตะก็ได้เพื่อชัยชนะ ให้มันจบไปเลย ถ้าเราไม่ทอยเตะแล้วลุ้นปืนฟองกักขังอะ เรามีโอกาสแพ้นะถ้าเขาไปรีชาร์จ